ซึ่งการวินิจฉัยถึงเจตนาของบุคคลก็ต้องพิจารณาจากการกระทำที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน การกล่าวอ้างถึงเจตนาที่ซ่อนเร้นของบุคคล นับเป็นสิ่งที่มีอันตรายต่อกฎหมายเป็นอย่างมาก
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วนะ สวัสดีครับ ก็วันนี้พวกเรา3คนนะครับ3คนเราก็เป็นตัวแทนของ เครือข่าย นักกฎหมายนะครับแล้วก็คณาจารย์ นิติศาสตร์นะครับจากหลากหลายสถาบันนะครับก็พวกเรา3คนจะเป็นตัวแทน ของทั้งบุคคลทั้งหมดนะครับจำนวน70ชื่อนะครับในการที่จะอ่านแถลงการณ์นะครับอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากกรณีที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย เมื่อวันที่10ที่ผ่านมานะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความเห็นร่วมกันของพวกเราดังนี้นะครับ จะขออ่านแถลงการณ์ดังนี้นะครับ แถลงการณ์ การล้มล้างสถาบัน หรือ การล้มล้างสิทธิเสรีภาพของประชาชน ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่10 พฤศจิกายน 2564 ต่อกรณีการเคลื่อนไหวของเยาวชนและประชาชน ในกรณีการชุมนุมเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตยหรือม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และการชุมนุมธรรมศาสตร์จะไม่ทน ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญได้มีความเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ความดังกล่าวได้เป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางในทางสาธารณะแล้วนั้น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้นำมาซึ่งคำถามอันเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะจะกระทบต่อหลักการพื้นฐานของระบบกฎหมายและสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ พร้อม ทั้งจะส่งผลสืบเนื่องต่อไปถึงสิทธิเสรีภาพประชาชน ปมประเด็นปัญหาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างน้อยใน3ประเด็นสำคัญ ดังต่อไปนี้ ประการแรก สิทธิในการเข้าถึงการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม Right to fair trial สิทธิในการเข้าถึงการพิจารณาอย่างเป็นธรรมถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคล ที่ได้รับการรับรองไว้อย่างกว้างขวาง ดังปรากฏในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อ 10 กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองข้อ 14 และสิทธิดังกล่าวก็ถือเป็นหลักการพื้นฐานของกระบวนพิธีพิจารณาคดีในระบบกฎหมายสมัยใหม่ อันเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป โดยมีสาระสำคัญว่าบุคคลจะต้องได้รับการพิจารณาคดีอย่างเปิดเผยและเป็นธรรม ทั้งจะต้องสามารถนำเสนอพยานหลักฐานในการโต้แย้งหักล้างกับบุคคลที่กล่าวหาได้อย่างเต็มที่ แต่ในการวินิจฉัยคดีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหามีโอกาสได้ต่อสู้ข้อกล่าวหา ด้วยการปฏิเสธไม่ให้มีการนำพยานเข้าชี้แจง โดยเฉพาะยิ่งพยานบุคคล แม้จะได้มีการชี้แจงว่าศาลได้มีการสืบหาข้อมูลข้อเท็จจริงมาจนสามารถชี้ขาดคดีได้ อย่างไรก็ตามการรวบรัดในกระบวนพิจารณา โดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาในการชี้แจงและนำเสนอพยานหลักฐาน ย่อมถือเสมือนเป็นการปฏิเสธสิทธิในการเข้าถึงการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมอย่างชัดเจน ซึ่งก็อาจนำไปสู่การตั้งคำถามต่อคำตัดสินว่า เป็นไปโดยปราศจากข้อมูลที่รอบด้าน และอาจเป็นผลจากมุมมองจุดยืนของผู้วินิจฉัยเป็นที่ตั้ง
ประการที่ 2 เสรีภาพในการแสดงออก เสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุม ถือเป็นสิทธิเสรีภาพสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนได้ให้การรับรองไว้ในข้อ 19 และข้อ 20 กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองข้อ 18 และข้อ 21 ทั้งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ได้รับรองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นไว้ในมาตรา 34 เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธในมาตรา 44 การรับรองไว้อย่างสอดคล้องกันทั้งในกฎหมายระหว่างประเทศและรัฐธรรมนูญย่อมแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเสรีภาพดังกล่าวอย่างชัดเจน แม้การรับรองเสรีภาพดังกล่าวจะบัญญัติให้มีการจำกัดขอบเขตเสรีภาพลงได้ แต่ก็ต้องเป็นไปด้วยเหตุผลอันชัดเจนว่าการใช้เสรีภาพดังกล่าวจะนำไปสู่ผลกระทบอันรุนแรงต่อส่วนรวม จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้ให้ความเห็นว่าการแสดงความคิดเห็นของกลุ่มผู้ถูกร้อง มิใช่เป็นการใช้เสรีภาพโดยสุจริต หากเป็นไปโดยมีเจตนาซ่อนเร้น ทั้งยังเป็นการกระทำที่เป็นการใช้ความรุนแรงข่มขู่บังคับต่อบุคคลอื่น ในความเห็นของศาลจึงเห็นว่าการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ มีเจตนาที่จะต้องการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คำวินิจฉัยดังกล่าวไม่ได้แสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่จะสามารถบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนถึงการกระทำของฝ่ายผู้ถูกร้อง คำวินิจฉัยมีลักษณะเป็นการให้เหตุผลอย่างคลุมเครือ อันนำมาสู่คำถามได้ว่าคำพูดหรือการกระทำในลักษณะเช่นใด ณ เวลาใด ที่ศาลรัฐธรรมนูญได้นำมาเป็นหลักฐานในการชี้ขาด ยิ่งหากพิจารณาถึงข้อเรียกร้องที่ปรากฏต่อสาธารณะ ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าการแสดงความคิดเห็นทั้งหมดเป็นเพียงการเสนอปรับแก้กฎหมายและรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยที่ไม่ได้มีการเสนอถึงการยกเลิกหรือการปรับเปลี่ยนไปสู่ระบบการปกครองในแบบอื่นแต่อย่างใด ทั้งการวินิจฉัยถึงเจตนาของบุคคล ก็ต้องพิจารณาจากการกระทำที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน การกล่าวอ้างถึงเจตนาที่ซ่อนเร้นของบุคคล นับเป็นสิ่งที่มีอันตราย ในทางกฎหมายเป็นอย่างมาก เพราะอาจเป็นการยกเอาความเห็นของผู้ตัดสิน โดยปราศจากข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานสนับสนุนอย่างเพียงพอ การจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ได้รับการรับรองไว้ ไม่อาจจะปล่อยให้เกิดขึ้นได้เพียงคำกล่าวอ้างโดยปราศจากหลักฐานที่ชัดเจน มิฉะนั้นต่อไปในภายภาคหน้า สิทธิเสรีภาพของประชาชนก็พร้อมจะถูกสั่นคลอนหรือทำลายลงได้อย่างง่ายดาย
ประการที่ 3 สถานะของพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ให้คำอธิบายว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่เป็นเนื้อเดียวกันกับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน อีกทั้งได้รับการรับรองให้อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะซึ่งผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ อันปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 อย่างไรก็ตามคำวินิจฉัยดังกล่าวไม่ได้ให้คำอธิบายซึ่งจำแนกให้เห็นอย่างชัดเจนระหว่างสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และในระบอบประชาธิปไตยแต่อย่างใด ทั้งที่ชัดเจนว่าพระมหากษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในระบอบการปกครองแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยถือเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรตามรัฐธรรมนูญโดยสถานะเป็นประมุขของรัฐ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็หมายถึงว่าพระมหากษัตริย์ทรงปกเกล้าแต่มิได้ทรงปกครอง การดำรงอยู่สถานะและบทบาทของพระมหากษัตริย์ก็ล้วนแต่เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่ได้รับรองไว้ สถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยก็จึงสามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนได้ในมิติต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับ สถานการณ์และเงื่อนไขของสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นความเปลี่ยนแปลง ในสถานะ ของสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นสภาวะปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป หากพิจารณาถึงบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญของสังคมไทยก็จะพบว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เมื่อระบอบประชาธิปไตยได้เริ่มต้นขึ้น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมิได้ตระหนักถึงข้อเท็จจริงเช่นนี้ นับแต่จะเป็นการสร้างความยุ่งยากต่อการจัดวางสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยให้ทวีความยุ่งยากมากขึ้น ศาลรัฐธรรมนูญในนานาอารยประเทศเป็นองค์กรที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดยมีเป้าหมายสำคัญก็เพื่อทำหน้าที่ในการปกป้องและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้มีความเข้มแข็ง รวมทั้งสร้างดุลภาพอันเหมาะสมระหว่างประโยชน์ของส่วนรวมและสิทธิเสรีภาพของประชาชน อย่างไรก็ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในกรณีนี้จึงเป็นคำวินิจฉัยที่สร้างความสงสัยให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง พวกเราจึงเห็นว่าคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานทางกฎหมายอย่างรุนแรง ไม่ให้ความสำคัญต่อการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน รวมทั้งจะเป็นการสร้างความขัดแย้งในสังคมไทยให้แผ่ขยายและรุนแรงมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับหลักการทางกฎหมายและรัฐธรรมนูญ รวมถึงการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญก็นับเป็นสิ่งที่ยังห่างไกลจากบทบาทที่ควรจะเป็นเป็นอย่างมาก 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เครือข่ายนักกฎหมายคณาจารย์นิติศาสตร์ ขอบพระคุณครับ
ก็ ขอบคุณครับก็อันนี้เป็น แถลงการณ์นะครับก็ ขอแก้ไขนิดนึงเป็นแถลงการณ์ที่เราร่างกันเมื่อวาน 12 ครับแต่ว่าเราออกเผยแพร่ในวันนี้วันที่ 13 นะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาของแถลงการณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ รายชื่อนะครับ รายชื่อของเครือข่ายนักกฎหมายและก็ คณาจารย์นิติศาสตร์ทั้งหมดนะครับก็เราจะนำลงเผยแพร่นะครับผ่านทาง Facebook นะครับของศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับใน Facebook นั้นได้นะครับก็พวกเราทั้งหมดที่ในฐานะเป็นตัวแทนนะครับของบุคคลที่ร่วมลงรายชื่อหมดก็ขอขอบคุณนะครับไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ